คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมี Yaris Hatchback แล้วก็ตัว a t i v เลขไมล์ทุกคันหลักหมื่นนะครับ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเพื่อรับโปรโมชั่นและของแถมสุดพิเศษจากทาง Regent Home Car ครับ J Regent Home Car ครับ วันนี้ผมมีรถ Eco Car มานำเสนอนะครับ เป็นกองทัพ Yaris เลยก็ว่าได้นะ มีทั้งตัว Hatchback แล้วก็ตัว a t i v นะครับ ก่อนที่ดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ คุณผู้ชมครับ คันแรกผมมานำเสนอวันนี้นะครับ จะเป็นตัว Yaris a t i v นั่นเองเป็นตัวซีดานนะครับ อันนี้เป็นตัว 1.2 มิตร เป็นโมเดลปี 19 ครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะมีชุดแต่ง GT มาให้รอบคันนะฮะมูลค่าของชุดแต่งนะครับตอนออกห้างป้ายแดงตอนนั้นนะอยู่ที่ประมาณ 27,000 บาท ตีไป 30,000 แล้วกันบวกลบนะครับ ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ จะให้มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับนี่เป็นตัวรองท็อปนั่นเองเนาะฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยจะมีมาให้พอสมควรนะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับจะเห็นก่อนคนอื่นเลยนะว่าราคาเกรดผ่อนเท่าไหร่ต้องบอกตรงนี้เลยว่าราคาเรทผ่อนเนี่ยดีมากดูคลิปนี้ให้จบนะครับอ่ะมาเริ่มกันด้วยที่ตัวสีครับสีอันนี้เป็นตัวสีขาวนั่นเองนะจ๊ะอันนี้รถรอเก็บสภาพอยู่กุญแจที่เขาให้มาเนี่ย จะได้เป็นแบบไขนะครับจะเป็นรีโมทแล้วนะ มีล็อกรถปลดล็อกรถแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับอันดับแรกการดูรถนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับว่าโครงสร้างของ a t i v คันนี้เป็นประมาณไหน แต่เจ้าขอแจ้งนิดนึงนะ จะไม่ได้แบบว่าละเอียดทุกคันนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดแยกให้ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากดูแบบละเอียดเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับ ว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างรถเพิ่งเข้ามานะครับตัว a t i v เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์4สูบแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนของ Yaris อะ a t i v มันจะเป็นเครื่องยนต์บล็อก3สูบนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบแล้วนะครับ โครงสร้างประมาณนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแต่สีสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้เลขไมล์ไฮไลท์มากเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในด้วยนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างตรงห้องเครื่องคุณพี่จ๋านะครับไม่มีคราบเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวให้พี่ตะก้อมาใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับนี่ไม่มีขาดนะฮะ ไม่มีขาดนะครับเรามีการ service ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวน้ำมันเครื่อง ผมไม่ชอบตรงนี้เลยผมเสียบไม่ค่อยเข้า <laughs> นะครับ ห้องน้ำมันเครื่องคันนี้ไม่เคยขาดนะครับโซทุกคันของทาง Regent Home Car เรามีการนะครับ service ให้นะครับทุกคันของเหลวต่างๆน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับเบิกให้ใหม่ทุกคันนะครับอ่ะโครงสร้างด้านหน้าประมาณนี้นะครับผมนี่อาจมีคราบบ้างตามการใช้งานนะครับนี่แจ้งข้างต้นไปยังไม่ได้เก็บงานนะครับแต่ให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะครับมอกต่างๆมีมาให้คมๆเดิมๆนะครับ marking ต่างๆสวยเดิมโรงงานบริเวณคานหน้านะครับน็อตไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงด้านข้างตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมครับ marking ต่างๆสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลนะครับดูบริเวณด้านบนนะครับฉนวนกันความร้อนครับเดิมสนิทนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆมีมาให้นะครับยางซิลิโคนฝากระโปรงหน้าครับตรงซีนะลูบไปคุณผู้ชมครับต้องเรียบเนียนนะครับจิกไป ต้องมีรอยเล็บนะครับ ต้องมีรอยเล็บนะแต่เล็บผมสั้นนะผมเพิ่งตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเลยไม่ค่อยเห็นนะฮะคันนี้เลขไมล์ 26,000บอกคำเดียวว่าไมล์น้อยที่สุดที่จอดตรงนี้เลยนะจ๊ะสีที่ได้มาเป็นสีขาวนะครับแล้วมีชุดแต่งกระจังด้านหน้าตรงกระจังด้านหน้าสเกิร์ตหน้าเนี่ยครับมันจะเป็นตัดสีดำเนี่ยครับเป็นดำแบบ piano black นะครับลำมานี้เพื่อรับกับตรงตัวหม้อน้ำเนี่ยฮะมีความให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีในส่วนของหลอดไฟหน้าของเขาเนี่ยมี daylight มาให้เรียบร้อยแล้วหลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับขยับมาทางด้านข้างครับตัวของสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันของเขาอ่ะจะมีตรงสเกิร์ตนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นตัวโฉม GT นะครับสีเป็นสีขาวนะครับ ตัดดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวล้อแม็กที่ได้มาคุณผู้ชมครับจะได้เป็นแม็กขอบ15 นิ้วนะสีดำปัดเงานะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับยางผมมีการเบิกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองข้าง เป็นสีดำนะครับ piano black พร้อมมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับมือเปิดเป็นสีดำเบ้ารองมีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันนะครับด้วยความเป็นชุดแต่งรอบคันที่ผมแจ้งไป จะมีเป็น ducktail นะครับหรือว่าตูดเป็ดนั่นเอง แล้วก็มีคำว่า GT นะครับเป็นชุดแต่ง GT รอบคันด้านล่างมี diffuser มาให้นะครับสีขาวตัดดำ GT นะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสำหรับตัว ATIV คันนี้นะครับในส่วนของป้ายทะเบียน นครราชสีมาเดี๋ยวผมมีทำการจดไปกรุงเทพให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันว่า ATIV คันนี้ภายในเป็นประมาณไหนแล้วต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับอย่าลืม add ไลน์ไปที่ YT Legend ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอยากเช่นอยากได้ชุดแต่งรอบคันสำหรับคันอื่นนะชุดแต่งรอบคันล้อแม็กหรือเป็นโปรโมชั่นการขับฟรีสักเดือน2เดือนเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับไปดูภายในห้องโดยสารกันตอนนี้เราอยู่ในตัว ATIV นะผมสตาร์ทเครื่องยนต์สักครู่นะครับ โอเคนะครับ คันนี้เลขไมล์ 20,000 จริงๆคุณผู้ชมครับ ไมล์เพียงแค่ 20,000 เท่านั้นแล้วก็จอเนี่ยมีการอัปเกรดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นจอ Android มาให้นะครับกล้องส่องถอยมีมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับคมๆสวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะจอ Android มูลค่านี่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ Air Auto มีมาให้ครับคันนี้สิ่งที่ขาดคุณผู้ชมครับจะเป็นในส่วนของเบาะนะครับเบาะเดิมโรงงานของตัวรองท็อปจะได้เป็นเบาะผ้าแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับอยากได้เบาะหนังบอกผมนะครับเดี๋ยวผมเป็นการอัปเกรดให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเครื่องนิดนึงแล้วกันมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับว่ารถมันเข้ามาเครื่องยนต์จะเป็นประมาณไหนครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัว ATIV นะใครที่อยากได้รถที่ผ่อนถูกๆครับออปชั่นเยอะปีใหม่ไมล์น้อยผมฝากคันนี้พิจารณาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคากันสำหรับตัว ATIV คันนี้ครับสำหรับ ATIV คันนี้นะครับราคาตัวของเขาอยู่ที่ 375,000 บาทนะฮะเรทผ่อนกรณีฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณสัก 5,500 ถึง 6,000 บาทละกันนะครับเดี๋ยวดูแลราคาพิเศษให้นะครับที่สำคัญคุณผู้ชมที่อยากได้โปรโมชั่นต่างๆนะครับอย่าลืม add ไลน์ไปที่ด้านล่างนี้นะครับ YT Regent เพื่อรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% แล้วก็ยังมีบริการเช็คเครดิตให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับผมอ่ะไปดูคันถัดไปกันนะครับเป็นส่วนของตัว Yaris เหมือนกันแต่เปลี่ยนมาเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับหรือว่าตัว 5 ประตูนั่นเองคันนี้เป็นปี 19 เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัว 1.2G ครับสีขาวเป็นหน้าเดียวกันนะซึ่งคันนี้ครับเลขไมล์ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับไมล์เพียงแค่ 88,000 กิโลเท่านั้นไมล์ไม่ข้ามแสนครับรถปี 19 นะครับอ่ะแล้วที่สำคัญครับกุญแจคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วคุณผู้ชมครับ กุญแจแบบรีโมทแล้วนะเป็น smart keyless นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูห้องเครื่องเช่นเดียวกันนะครับว่าห้องเครื่องของเขาเป็นประมาณไหนสำหรับตัว Yaris คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Yaris เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ซื้อมาขายไปเยอะมากนะครับคนชอบมากแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาคันนี้ราคาดีไม่แพ้ตัว a t i v เลยนะครับอ่ะมาดูฝาโปร่งกันเปิดมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับห้องเครื่องต่างๆแห้งกริกนะครับ แห้งกริก ไม่มีนะครับพวกคราบน้ำมันเยิ้มย้อยต่างๆนะครับรวมถึงน้ำมันเครื่องไม่มีขาดอยู่แล้วนะครับเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไม่มีเขม่าวควันขึ้นมานะอันนี้คือผมเพิ่งดับเครื่องไปนะครับไม่มีเขม่าวควันขึ้นมาเลยนะจ๊ะอ่ะ คุณผู้ชมครับมอกต่างๆมีเดิมๆนะครับสีไม่เคยทำนะจ๊ะ marking ต่างๆสวยเดิม marking เดิมโรงงานนะครับน็อตไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงด้านบน บริเวณนะครับฉนวนกันความร้อนเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบครัน marking เดิม ลูกไปซิลิโคนครับ เล็บเนียนนะครับจิกไปมีรอยเล็บนะครับ จะต้องไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะบริเวณของพวกซีลอย่างเงี้ยนะครับ และคันนี้ได้เป็นตัวแฮชแบ็กสีขาวใช่ไหมแต่นี่เป็นตัว G ล้อแม็กที่ได้มาคุณผู้ชมครับจะได้เป็นคนละลายกันนะครับแต่ผมแค่ขออนุญาตให้ตากล้องพาเข้าไปให้ดูนะครับล้อแม็กที่ได้มาเนี่ยจะเป็นแม็กนะครับขอบ 15 นิ้วเป็นสีออก silver นิดนึงนะครับในส่วนของยางเนี่ยเป็นยางปีใหม่ให้เรียบร้อยแล้วมีการเบิกมาให้ครับอันนี้ยังไม่มีชุดแต่งรอบคันมาให้นะครับแปลว่าเป็นตัว G เนาะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ชุดแต่งรอบคันครับเช่นเคยนะฮะ at sign ไปที่ YT Legend ได้เลยราคานี้ก็ดีไม่แพ้กันเดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในครับอันนี้ออปชันทุกอย่างเนี่ยครบแล้วนะครับกับรถปีใหม่ที่ต้องมีหรือถ้าเกิดอยากได้อะไรเพิ่มเติมครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าต้องเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของภายในตัว 1.2G นะครับอันนี้ได้เป็นระบบของ Push Start มีมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ส่วนของที่ต้องเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับอันนี้มันขาดจอกับกล้องถอยหลัง แล้วเบาะเป็นเบาะผ้าอยู่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้อัปเกรดเป็นจอ Android กล้องส่องถอยครับหรืออยากให้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังไม่ยากครับเดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับโปรโมชั่นเดือนมีนามีนามีจอครับเพียงแค่ at sign ไปที่ด้านล่างนี้ครับ at sign YT Legend ครับคุณผู้ชมสามารถรับได้เลยนะว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับไปดูคันถัดไปกันบ้างนะครับไปดูตัวท็อปกันดีกว่าครับอันนี้บอกเลยว่าออปชันที่มีมาให้จัดเต็มมากนะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวโมเดลปี 20 นะครับจะเป็นหน้าก่อน Minor Change นะครับซึ่งเลขไมล์คันนี้คุณผู้ชมครับหลักหมื่นเช่นเดียวกันนะครับไมล์ของเขาอยู่ที่ 67,000 นะครับกับตัว Yaris ครับ 1.2 High โมเดลปี 2020 ครับ ชุดแต่ง Fascino รอบคันเช่นเดียวกันครับ มีมาให้เรียบร้อยนะฮะอ่ะก่อนที่จะดูครับผู้ชมครับ ทุกคันต้องดูห้องเครื่องครับ กุญแจของเขาเป็นระบบรีโมทมาเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวท็อปนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันคุณผู้ชมครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นประมาณไหนกับตัว High นะตัวท็อปนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าห้องเครื่องเขาเป็นยังไงเนาะ อ่ะเปิดมาครับคุณผู้ชมครับ ทุกคันนะ ห้องเครื่องนี่คือเนียบมากนะครับ ไม่มีคราบเขม่าไม่มีคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับของเหลวต่างๆคุณผู้ชมครับ นี่ครับเบิกมาให้เหมือนกันนะ ห้องน้ำมันเครื่องไม่มีขาดนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ต้องดูเลยคุณผู้ชมครับ แผ่นมอกนะครับ มีมาให้นะครับ นี่สีไม่เคยทำนะครับ สีด้านในคือสวยมากนะ อยากให้มาดูด้วยตานะครับ ผมน็อตไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนครับ บริเวณคานหน้าไม่มีการโดนมานะครับสติ๊กเกอร์เดิมครบนะครับน็อตไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงด้านข้างอีกข้างหนึ่งบริเวณคานครับคุณผู้ชมครับ เดิมนะครับ สนิททุกจุดนะครับ ด้านบนนะครับ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับตามเลขไมล์67,000ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องไม่ใหม่เกินไปนะ แล้วก็ไม่เก่าจนเกินไปสติ๊กเกอร์ต่างๆครบๆครับยางซิลิโคนคุณผู้ชมครับลูบไปนะครับทั้งสองฝั่งนะ ลูบไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะจิกลูบไป ต้องเรียบเนียนนะครับถ้าเกิดเราเจอแบบว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำคุณผู้ชมครับ เราต้องคิดละ ว่าทำไมซิลิโคนถึงเป็นตะปุ่มตะป่ำเพราะว่าจากโรงงานของเขาอ่ะจะต้องเรียบนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยโหนกรอยนูนนะฮะอ่ะผมขออนุญาตจิกให้ดูครับผู้ชมครับ จิกมานะครับ ปึ๊บต้องมีรอยเล็บนะครับ ความรู้สึกตอนจิกไปคุณผู้ชมครับ ต้องไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ มันจะเป็นความรู้สึกที่บ่งบอกได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ตากล้องนะครับพาดูรอบคันให้นิดหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวคันนี้เพราะเขามีชุดแต่งของทาง Fascino มาให้เนาะ เริ่มที่ด้านหน้านะครับชุดแต่ง Fascino เดิมโรงงานนะครับล้อที่เขามีมาให้คุณผู้ชมครับ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะฮะสีดำปัดเงาสเกิร์ตด้านข้างครับเป็นสีดำ มีโลคำว่า Fascino ปักมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านหลังคุณผู้ชมครับ ชุดแต่ง Fascino หล่อมากบริเวณด้านหลังครับนี่ diffuser สีดำตัดแดงครับปลายท่อคู่มีมาให้เรียบร้อยนะครับแต่อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับไม่ใช่ท่อดังนะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ไฟเบรก LED ส่วนโลโก้ตรงนี้ผมเอาไปเก็บให้อยู่นะเดี๋ยวผมเอามาติดให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูด้านในนิดนึง เพราะว่าคันนี้ภายในสวยมากอยากให้ดูจริงๆนะครับเอาไปดูกัน มาคุณผู้ชมครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นตัวท็อปคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะได้นะเบาะหนังนะฮะดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับแล้วเสียงเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมครับมันคือเสียงของกล้องบันทึกหน้านะเผื่อบางท่านอาจจะสงสัยว่าเสียงอะไรนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยคุณผู้ชมครับแล้วก็จอเดิมโรงงานขนาด 6.7 นิ้วมีมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นระบบทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อมือถือได้สบายๆรับสายแล้วก็โทรออกได้สบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเคผู้ชมครับกล้องส่องถอยใช้งานได้ปกตินะเอาให้ดูทีหนึ่ง นะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลขไมล์คันนี้ที่ผมแจ้งข้างต้นไป 67,000 กิโลนะครับเป็นไมล์อนาล็อกกึ่งดิจิตอลเนาะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังเล็กน้อยแล้วกันนะครับกับตัว High นะคันนี้ตัว 1.2 High ปี 20 ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัว Yaris เนาะซึ่งราคาคันนี้ครับกับ rate ผ่อนน่าไปลองใช้งานมากน่าไปเล่นมากด้วยดีไซน์ของเขานี่ความโฉบเฉี่ยวออปชั่นด้านในจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นจอกลาง Air Auto Multifunction เบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้รวมไปถึงกล้องบันทึกหน้า มีมาให้เรียบร้อยกล้องบันทึกหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราฟังราคาตัวของตัวท็อปคันนี้กันตัว High ว่าอยู่ที่เท่าไหร่กับ rate ผ่อนยังไงนะครับมากับราคาค่าตัวครับกับตัว Yaris 1.2 High มีปี 20 คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 425,000 เท่านั้นเองนะครับ rate ผ่อนต่อเดือนประมาณสัก 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นนี้ทำให้ได้อยู่นะครับอยากรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.99% SI YT Legend อยากได้ของแต่งเพิ่มเติมครับ SI YT Legend ไปได้เลยนะครับขยับกันบ้างคุณผู้ชมครับจากโมเดลปี 20 ที่มีมาหลายคันนะตั้งแต่ 19 20 เนาะจะเป็นหน้านี้ใช่ไหม Minor Change มาเป็นโฉมปี 21 คันนี้ครับเป็นตัว 1.2 Sport คุณผู้ชมครับคันนี้เลขไมล์ไฮไลท์มาก 35,000 เท่านั้นนะครับไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าห้องเครื่องเป็นประมาณไหนคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันกับเลขไมล์ 35,000 ว่าห้องเครื่องจะสวยไหมงามไหมมีคราบเยิ้มย้อยอะไรไหมนะครับมาดูไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับ นี่เป็นสีเดิมนะสีแท้เดิมโรงงานนะครับมาดูด้านในนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับห้องเครื่องต่างๆไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงของเหลวคุณผู้ชมครับทาง Regent มีการเปลี่ยนให้ทุกคันอยู่แล้วนะ นี่คุณผู้ชมครับ น้ำมันเครื่องไม่มีขาดนะ มอกเดิมโรงงานครับมีมาให้อยู่นะครับไม่มีรอยรบหรือติดรอยสีใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงน็อตไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับโครงสร้างต่างๆสวยกริบนะครับคันหน้าเช่นเดียวกัน น็อตต่างๆเดิมสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมทุกจุดห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยเพจสติ๊กเกอร์บนฝากระโปรงหน้าครับ มีมาให้ครบๆฉนวนกันความร้อนเดิมนะครับยางซิลิโคนคุณผู้ชมครับที่ผมแจ้งทุกคลิปเลยนะครับลูบไปต้องเป็นนิ้วต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับจิกไป คุณผู้ชมครับ ต้องมีรอยเล็บนะครับ ความ แล้วก็ feeling การจิกไปจะต้องไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับอันนี้มีการ minor change มาด้านหน้าจะมีการเปลี่ยนไปเลยคุณผู้ชมครับจะเป็นดีไซน์ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาคุณผู้ชมครับจะมีเป็นในส่วนของไฟหน้าที่สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับจะเป็นมี LED เป็นเส้นตรงแบบนี้แล้วเป็น Daylight นะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับล้อแม็กที่เขามีมาให้คุณผู้ชมครับ เป็นแม็กลายใหม่แล้วนะครับเป็นแม็กขอบ 15 นิ้ว สีดำปรัดเงานะครับ ดิสหน้าดัมเบรกหลังนะครับ สีโครงสร้างต่างๆเดิมทุกจุดเนี่ยขยับมาดูทางด้านหลังกันบ้างคุณผู้ชมครับ ดีไซน์ด้านหลังอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ จะมีการเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ ไฟเบรกต่างๆเนี่ยเป็น LED มาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน diffuser ด้านล่างครับมีมาให้นะครับ แต่เป็นขนาดที่ค่อนข้างจะน่ารักน่ารักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในของคันนี้นิดนึงแล้วกันว่าภายในออปชันจะมีอะไรให้มาบ้างไปดูด้วยกันนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเรียกสตาร์ทเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันนะครับคันนี้เป็นตัวที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะคันสีดำเป็นตัวโฉมหน้าสปอร์ตนะครับโมเดลปี21นะครับ ออปชันด้านในเนี่ยจะมีเขาจะแทบไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเลยนะครับในการ minor change เนี่ยวัสดุต่างๆ โครงสร้างต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับคุณผู้ชมครับแต่ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอ้โหเพลงโปรดขึ้นมาด้วยนะอ่ะคุณผู้ชมครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 35,000 เท่านั้นไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมนะครับเป็นระบบของ multifunction มีมาให้เหมือนกันนะครับนี่ไมล์แท้มากๆ 35,000นะครับแล้วเครื่องยนต์คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเร่งให้ฟังเหมือนกันเร่งให้ฟังทุกคันนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์สักเล็กน้อยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวัสดุของเขานะครับเป็นตัวอันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปครับจะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วนะเป็นดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะครับเดินด้ายน้ำเงินนะฮะเกียร์ออโต้แอร์ออโต้จอกลางต่างๆมีมาให้เรียบร้อยครับกล้องส่องถอยใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ ชัดๆเลยนะครับเนี่ยดูในกล้องชัดมากนะขนาดจอนะครับอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะสำหรับตัวยาริสในคันนี้นะครับผม ประมาณนี้กันด้านในนะครับทุกคันที่ผมรีวิวข้างต้นไปนะครับอยากให้ผมรีวิวเจาะจงคันไหนเป็นพิเศษครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาคันนี้กันว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไปรับชมกันครับมากับราคาค่าตัวครับกับตัวยาริส 1.2 สปอร์ตอันนี้นะครับเป็นมาโมเดลปี21นะครับราคาของเขาอยู่ที่ 425,000 เรทผ่อนครับใกล้เคียงกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆนี้ทำให้ได้อยู่นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นของทาง Regent Home Car ครับอยู่ที่ 0.99% นะครับ ออปชั่นต่างๆมีให้ครบครันสำหรับตัวคันนี้เนาะอยากได้เพิ่มเติมครับจัดให้ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเดือนมีนาคมครับมีนามีจอนะครับจอเดิมเล็กไม่พอใจใช่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับชุดแต่งรอบคันสามารถติดตั้งให้ได้นะครับล้อแม็กลายต่างๆสามารถอัปเกรดให้ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดอยากรับโปรโมชั่นเกี่ยวกับค่างวดรถละกันนะครับขับฟรีครับ1หรือ2เดือนแรกเดี๋ยวทางเราสำรองจ่ายให้ก่อนเพื่อที่คุณผู้ชมครับเอารถไปวันแรกใช่ไหมอาจจะมีความต้องการนะครับในการไปเที่ยวไปกินไปช็อปใช่ไหมเพราะว่าได้รถมาอยากไปเที่ยวใช่ไหมเราก็เอาเงินตรงนั้นที่ต้องส่งค่างวดรถไปใช้ไปกินดีกว่านะครับซึ่งทาง Regent Home Car เข้าใจทุกท่านนะครับผมหากคุณผู้ชมครับชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car วันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ